หลังจากที่เกิดการระบาดของโควิด -19 รอบใหม่นะครับ ในส่วนของอำเภอหาดใหญ่ในวันนี้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้ออกมาประกาศยกเลิกการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2564 ทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของงานเค้าท์ดาวที่จัดขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ 31 ธันวาคม และการทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่ในวันรุ่งขึ้นครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในย่านกลางเมืองหาดใหญ่ ต้องยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดครับ เนื่องจากการประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่ครับ ได้พิจารณาถึงความปลอดภัยและมาตรการต่างๆในการป้องกันแล้ว จึงยุติการจัดกิจกรรมทั้งหมดเอาไว้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลายังได้ยืนยันผลการตรวจ รายงานตัวและตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางกลับจากจังหวัดสมุทรสาครจำนวน 40 คนนะครับ แบ่งเป็นบุคคลทั่วไป 12 คน บุคลากรทางการแพทย์ 2 คน พนักงานขับรถขนส่ง 10 คน และแรงงานต่างด้าว 16 คนครับ ซึ่งไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดครับ โดยนายแพทย์อนุรักษ์ สารภาพรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา ได้แจ้งในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาครับ ที่ห้องประชุม 1 ศาลากลางจังหวัดสงขลาแล้ว ส่วนอีก 30 คนที่เหลือจะมีรายงานผลให้ทราบอีกทีครับ นอกจากนี้ทางจังหวัดสงขลายังได้ขอความร่วมมือไปยังสถานประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าว ให้งดการเคลื่อนย้ายแรงงานในช่วงนี้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอีกทางหนึ่งด้วยครับ และนี่ก็คือความคืบหน้าสถานการณ์ของโควิดในส่วนของจังหวัดสงขลาครับ